อีหุ่นนี้มันเหมือนไม่ได้อัปเกรด Android อ่ะกูจะฮิวใครฮิวควายหรือเปล่าไม่โอ๊ย โอ๊ยแฮมตา อันยองค่ะมินาซัง Welcome back to my channel นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Maerysairub ค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ค่ะทุกคนว้ายปีนี้ปีม้าปีมะเมียนะคะ ปีม้าก็ต้องเล่นม้า แต่เราไม่เล่นฮิคาริมค่ะ ตลก ใครเล่นก็เล่นค่ะ อีมานั่นน่ะ เราก็เลยมาเล่นแพะ อ่าฟิวแพะภูเขา เรามาเล่นแพะภูเขาแทนค่ะ เรามาเล่น Soraka ค่ะ ว้าย yes อะไรเนี่ย โดนไหมเนี่ย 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 โดน โดน ไม่โดน ขออนุญาตนะคะ ปิดฝั่งตรงข้ามนะคะ เดี๋ยวหัวร้อนค่ะ ไม่ใช่เลยเลย ป้องกันตัวเอง แล้วก็จะมาเล่นเป็น Soraka นะคะ ส่วน skin ที่เราเล่นก็เป็น skin legendary ของ Soraka อีก skin นึงนะคะ นี่เราใส่เป็นโคม่าสีเขียวนะ สวยไหม สวย ปีมา นี่เดี๋ยวมีแมวออกมา นี่ปีมาค่ะ ปีมาของจริงเนาะ เดินไม่ค่อยออกอะค่ะทุกคน เมาส์มันเหมือนเมาส์มันจะเมาส์มันจะดับสิ้นมาลายสูตรแล้ว โอ้ยมันปาหินใส่ฉันก้อนเลย ถ้าตานี้เล่นไม่ดีโทษเมาส์ค่ะ ไม่ได้เป็นที่เรา เราต้องโทษทุกอย่างก่อนค่ะ เราจะมาโทษตัวเองทำไมโอ้ยแกอย่ารับเยอะสิ ฉันก็ไม่ได้เล่นนานนะลีกนะ ฉันไม่ค่อยได้เล่นซับเลี้ยงด้วยด้วยสิ โอ้รำคาญอะ รำคาญมากเลยอะ อยากเล่นตัวตอดเลยค่ะเห็นอย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องปีใหม่เราต้องใจเย็นๆฮิวได้ค่ะเดี๋ยวค่อยๆฮิวค่อยๆตอดค่อยๆฮิวค่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออเลิศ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  โรซี่ไม่หลบเหรอคะโรซี่รู้ใช่ป่ะว่า Soraka อืม อืม Soraka ใช้เลือดฮิวนะคะที่ใช้อยู่คนนี้คือใช้เลือดฮิวให้นะ เอา ตีสิตีสิ โอ้ Soraka เล่นยาค่ะซื้อแม่งเลยสามขวดนี่กินแม่งเลยคืออะไรนี่โอ้ยมันเอาตัดฮิวก่อนเลยค่ะมันเอาตัดฮิวก่อนเลย มันเอาตัดฮิวก่อนเลยค่ะ ว้าว อี อาร์ อี อาร์ ไป มาช่วยกันมาช่วยกันมาช่วยกันเร็วมาช่วยกันเร็ว ถอย มาไฟมาไฟ โอ้ยมันถอยไม่เป็นเลยมั้งชีวิตเนี้ยอืมเงียบมันมันจะมีช่วงที่มันจะเงียบด้วยเนาะ จะให้ฉันพูดทั้งเกมเลยเหรอคะใจร้ายเกินค่ะคุณผู้ชม เออมันก็มีช่วงที่มันไม่ได้พูดอะไรด้วยนะคะตอนนี้เราจะไม่วีนค่ะอย่าวีน มึงไม่หลบเลยอ่ะพี่ คุณพี่มึงไม่หลบเลยค่ะจะโดน บุมบายาในป้อมมีเนี้ย ลาด ลาดลาดลาดอันนี้ก่อนไหมไม่ได้ขึ้นนี้มาแล้วเนาะไม่รีเดมก่อนไหมไม่หรือยังไง อ่ะ Moonstone ก่อนก็ได้จริงคนรีเดมปะไม่รู้ช่วงนี้เขาเอาของอะไรกันก็ไม่รู้ว่าแต่รีเดมถือว่าเป็นไอเทมที่ดีนะ ไปไม่ทันหรอก ลอดเคลลอดเคลลอดเคลลอดมันไม่ตายว่ะ เออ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  อ้าวมีคนมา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 แหละมีคนมาด้วยแหละ มีคนมาด้วยแหละมีคนมาด้วยแหละ ลอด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  ลอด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  ไป ไปตี อืมมันเลิศจริงๆมันเลิศจริงๆเอากูได้ symbol symbolic ละ เออมันต้องเล่นอะไรแบบนี้ค่ะมีชั้นเชิงกันหน่อยเนาะยึกยึกยักยักจิตมันทำให้รักให้มันคึกครื้นเนาะก็เลิศมันมาซ้อนมาอะไรกันมันรู้มันรู้ไงพี่รู้ฉันรู้พี่ทำได้ฉันรู้พี่ทำได้ อีดอกอีหุ่นยนต์โดนทุบ เลิศนี่สรุกะได้ค่ะปีมาปีมาเมียปีมาฮิฮิกบกรอบฮิฮิกบกรอบตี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 โอ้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  จบ อะไร มาเอาอะไรคะเขาหิ้วอยู่เนาะ นี่เมียเขาหิ้วอยู่นี่ค่ะ อ่าหิ้วเสร็จกลับบ้านเรา mega clever mega clever ฉลาดสุดๆค่ะ เรามี forever young เนาะ forever young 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 โอ้ยเฮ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 ้ย ไอ้ถอยเลยลูเซียนถอยเลยถอยเลย โอ้โห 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 โอ้โหตายเหอะ เออ ไปซิไปซิไปซินี่ใบใบโดนใบแดกไปเลยเฮ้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 ย ยังไม่ถึงค่ะ ยังไม่ถึง โอ้ยมึงไม่มาให้กูฮิวหน่อยล่ะ โอ้ย เร็วๆเพื่อนจะตายห่ากันหมดแล้ว มึงถอยก่อนสิมึงถอยก่อนสิเดี๋ยวมึงตายมันมี passive ถ้าจะเข้าสุดขนาดนั้นน่ะมันคิดว่ามันเดินตามทันมั้ง Soraka ค่ะไม่ใช่ยายสปีดโอ้โหไม่ถอยมาหากูเลย เอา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 โอ้โห map มอง map กันหน่อยอย่างแรกปีใหม่คนใหม่มอง map ด้วย โอ้ย มึงจะยืนรับ damage กันแบบไม่สนใจแตดไม่ได้นะคะ กูฮิวได้ก็จริงนะคะแต่มึงมึงไม่ใช่เป็นอมตะเนาะ จะมาตีบอร์ดแดงจะมาตีบอร์ดแดง ฮิวให้ฮิวให้เดี๋ยวกูกลับบ้านเอง ทุกคนอยู่ไป กูกลับบ้านเอง กูกลับบ้านเองค่ะ เออสิบหกแล้วนางฟ้าชาลีชาลีแองเจิลกูนี่เจอกัน จบ อีดอกหนีเป็นหนังพาราตะเลย แล้วไม่อยู่กับ เอ ดี ซี คะ มันไม่ยอมมาหา ใครจะตายมันไม่มีใครมาหาเลย ใครมันเลือดน้อยก็วิ่งมาหน่อยจ้า พี่จ๋าเนาะ ถือว่าคนคนกันเองขอได้ไหมล่ะ อย่าไปตีในวงสิ อย่าไปตีในวงสิ โอ้ย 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 ถอยกันหน่อย ถอยกันหน่อย โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย กูนี่ตาย กูนี่ตาย เออ ไม่หลบด้วย เออ กูไม่หลบด้วย โอ้โห สั่งการเก่งมาก Challenger เปล่า จบ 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 อีเคลเดินเสนอหน้าไปตีไปตีไปกด ulti ทำทำไม Just game so fun แกมัน it's so fun น่ะ แกจะมาเครียดอะไรจ้าเนี่ย กูเครียด เฮ้ยอย่าเครียด อยากหน้าอย่าเครียด หน้าอย่าเครียด ฉันไม่เครียดหรอกค่ะมันปีใหม่อะไรใหม่ๆเพราะฉันไม่ได้เล่น sup ต่อแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่เป็นตัวเอง ฉันไม่ได้เล่น sup damage แล้วฉันไม่เป็นตัวเอง เราจิตใจดี เราเป็นแม่พระเรา heal healing อ่ะ you know I am the healing มันจะดันบนเนี่ย มันจะดันบนเนี่ย มันจะดันบนเนี่ยไปอยู่สักคนตา บน โอ้ย มึงก็มากันกันหน่อยค่ะ มี damage กันนะ โอ้โห กูให้เลย โอ้ยแรงมาก สู้ไม่ได้หรอกสมอร์ late game อ่ะ จบแล้ว สู้ไม่ได้หรอก อีดอกสภาพ มึงแต่ ulti ให้ตัวเอง ทำไม ไม่มีใครจับได้เลยทีมนี้นะคะ ใครจะจับได้ โอเลน่าเล่น safe มาก แต่ทารอนเล่นอะไรเอ่ย เคลวิ่งเข้าไปกลางวงเปิด R กด R กด ulti กลางวง เคลทำทำไม มึงไม่ได้ว่ากดตอนแบบ เอ้ย เป็นอะไรหรอ เกิดอะไรขึ้นหรอ หรือยังไง มึงกดตอนที่แบบว่า ไอ้ย กดวิ่งเข้าไปเลย นี่วิ่งเข้าไปเบิร์ดไปกด จบ มาช่วยกูตา โอ้หนีเลย อีนี่ห่วงสกอร์มาก มึง เอาจริงๆนะต่อให้มึงไม่ตายอ่ะ มันก็ไม่ชนะหรอกทีมน่ะ มึงจะห่วงไปทำไม มึงก็มาช่วยกันก่อน อีหุ่นนี้มันเหมือนไม่ได้อัปเกรด Android อ่ะ อีดอก ถ้าเป็น iOS ก็เป็น iOS ต่ำอ่ะ เป็นพวก iPhone หกที่มันอัปเกรดไม่ได้แล้วว่า iOS อ่ะ กูจะฮิวใคร ฮิวควายหรือเปล่า ส่งควายเรียนหรือเปล่า หรือยังไง ไม่โอ๊ยโอ๊ยห้ามด่า ห้ามหลุดอ๋อโทษทีค่ะเมื่อกี้ไม่ใช่ฉัน เมื่อกี้เป็น เป็นมูนินค่ะ อันนี้มูตา มูตาไม่ทำอะไรแบบนั้น ห้ามหลุด ห้ามหลุด อ้าวมาค่ะเอาไม่เป็นไรนะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ เราจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะ คือเกมอ่ะ มันสามารถแพ้กันได้ค่ะ แพ้กันได้ค่ะ ของแบบนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ย แล้วนะคะ ปีม้า ฉลองแม่งตั้งแต่ต้นปีเลย จบ ค่ะ ก็คือถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ แล้วก็กดไลค์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาก่อน ซาโยนารา อาริกาโต